ผ้าไหมทอยกดอก พริกไทย แล้วก็มัดหมี่เป็นลาย กาญจนา สี คล้ายๆสีครามเหมือนย้อมครามแต่เป็นย้อมเคมีนะครับ หมายเลข J สอง สองหกศูนย์ มีแค่ ผืนเดียวคือประมาณสองเมตร ราคา สามพันสามร้อย บาท ลดพิเศษ เหลือ สามพันสามร้อย บาทจากราคาเต็ม สามพันแปดร้อย บาท พร้อมส่งครับใครสนอกสนใจ ผ้าแบบไหนอย่างไรติดต่อลุงชัยได้ทางไลน์นะครับตามหมายเลขช่องทางที่ให้ไว้ในภาพนิ่ง ผ้าพวกนี้ ไม่ค่อยเห็นแล้วนะครับออกน้อยใครสนใจก็ ติดต่อสอบถามกันเข้ามา ว่ามีอะไรที่เหลือมั่งที่พอจะเก็บเป็นของเก่าของโบราณได้บ้าง ลาย อันนี้ไม่เห็นนานแล้วนะครับลายกาญจนานี้ ทอพยายามทอ ให้ ปราณีตที่สุดที่จะทำได้แล้วก็ย้อมแต่ว่าย้อมเคมีไม่ได้ย้อมธรรมชาติครับ